แม่ผมนะครับได้ไปผ่าก้อนมาตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้คุณการมีหยกอะไรสวยๆมาแนะนำไหมคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหยกแหวนผู้ชายดีกว่า เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะ เข้ามาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับ
สวยมาก
ก็สำหรับเม็ดนี้ที่วันนี้เอามาแนะนำนะครับ เป็นเพราะว่าหยกชิ้นนี้เนี่ยเนื้อของเขามีความละเอียดแล้วก็มีความใสเป็นอย่างมากเลยทำให้มีไฟในตัวเนี่ยเปล่งได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนสีของเขานะครับ สีของเขาจะอยู่ที่ประมาณ Apple Green แต่เป็น Apple Green ที่สีเข้มแล้วก็โทนสว่างมามากๆ ด้วยเกรดตัวหยกอย่างนี้นะครับ เราต้องบอกเลยว่าเป็นหยกที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ แม่ผมนะครับได้ไปผ่าก้อนมาตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วนะ พอผ่าออกมาเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณหลายสิบเม็ดเลย จนเราต้องไปคัดมาอีกทีว่าชิ้นไหนเนี่ยถึงจะสวยแล้วก็เหมาะที่จะเอามาทำตัวเรือน ก็ได้ไปเลือกอยู่นานจนสุดท้ายเราก็ได้มาจบที่เม็ดนี้นะ ไซส์แหวนของชิ้นนี้นะครับจะอยู่ที่ไซส์ หกสิบ ตัวเรือนของเขาเนี่ยทำมาจากทองคำขาว สิบแปด เค สำหรับหยกชิ้นนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกสี่ กรัมครับผมสีอยู่ที่ Vivid Green เลย ก็จะเป็น side stone ก็จะเป็น Diamond Natural Type A ของพม่านะ Known Trade as เฟยชุยใจนะครับ สามารถทักเข้ามาถามใน inbox ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากดูของจริงร้านของเราก็จะอยู่ที่แม่สายเชียงราย ร้านหยกดีเจริญ ขอบคุณมากครับ